สวัสดีแฟนเพจกบฏลูกหนังวันนี้ยังอยู่กับผมแบงค์กบฏลูกหนังจะมาวิเคราะห์บอลประจำวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์กันครับดีใจกับสมาชิกพี่ๆน้องๆในกลุ่มด้วยเมื่อคืนแนวทางในกลุ่มครับยังบวกเหมือนเดิมทั้งตัวเต็งและตัว วี ไอ พี พี่ๆท่านไหนนะครับที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มบอลที่ดีที่สุดในไทยตอนนี้แอดไลน์มาได้เลยครับที่ แอท บี เอ เอ็น เค หนึ่งหกแปดหก แอดมาแล้วอย่าลืมทักหาผมได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์บอลกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับและวันนี้ครับผมแบงค์กบฏลูกหนังมีกิจกรรมดีๆให้พี่ๆน้องๆเข้ามาร่วมสนุกกับการทายแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ง่ายๆครับเพียงแค่พี่ๆน้องๆครับแอดไลน์ครับ บี เอ เอ็น เค หนึ่งหกแปดหก เข้ามาร่วมสนุกกันได้เลยร่วมสนุกฟรีนะครับอย่าลืมนะครับแอดไลน์ บี เอ เอ็น เค หนึ่งหกแปดหก วันนี้เหมือนเดิมครับผมคัดเน้นๆมาให้สี่คู่เป็นโปรแกรมบอลโลกทั้งหมดเริ่มที่คู่แรกครับทีมชาติเอกวาดอร์เจอกับทีมชาติเซเนกัลสถิติคู่นี้พวกเขาเจอกันแค่สองนัดแล้วเป็นเซเนกัลที่เก็บชัยชนะได้ทั้งสองนัดนัดสำคัญของทั้งสองทีมครับวันนี้เอกวาดอร์พวกเขาขอแค่เสมอก็เข้ารอบส่วนฝั่งเซเนกัลครับพวกเขาไม่มีตัวเลือกอื่นเลยนอกจากชนะเท่านั้นเพื่อการันตีการเข้ารอบครับดูฟอร์มสองเกมแรกที่ผ่านมาเอกวาดอร์ทำผลงานได้ดีกว่าดูมีทรงการเล่นที่ดีกว่าแต่ใช่ว่าเซเนกัลครับจะไม่มีอะไรเลยด้วยราคาที่เปิดออกมาครับเอกวาดอร์ต่อไม่ถึงครึ่งต้นเสาไฟฟ้าและราคาสูงต่ำอยู่ที่สองลูก ผมมองว่าราคาสูงต่ำน่าเล่นกว่าเยอะดังนั้นครับแนวทางล้มโต๊ะคู่นี้ผมเลือกสูงสองลูกครับคู่ที่สองไปที่ทีมชาติฮอลแลนด์เจอกับทีมชาติกาตาร์ครับสถิติพวกเขาไม่เคยเจอกันเลยเกมนี้ไม่ต้องคิดมากครับมาตรฐานห่างกันเยอะถึงเจ้าภาพกาตาร์จะเล่นทิ้งทวนสู้ยิบตาขอบคุณแฟนบอลหลังจากตกรอบแต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากครับเพราะมาตรฐานทีมของพวกเขาห่วยสุดๆและยิ่งฮอลแลนด์ก็ต้องการเก็บชัยชนะเพื่อหนีจากรองแชมป์กลุ่มด้วยนัดนี้ผมมองว่าอัศวินสีส้มไม่น่าพลาดและด้วยราคาที่ออกมาครับฮอลแลนด์ต่ออยู่ที่เกือบสองลูกมะนาวผมมองว่าราคานี้เชียร์ฮอลแลนด์ดีกว่าดังนั้นแนวทางล้มโต๊ะคู่นี้ครับผมเลือกฮอลแลนด์ดินแดนรับตังค์มาต่อกันที่คู่ที่สามนะครับระหว่างทีมชาติอิหร่านเจอกับทีมชาติสหรัฐอเมริกาสถิติคู่นี้ครับของทั้งสองทีมพวกเขาไม่เคยเจอกันเลยเกมนี้เป็นบอลที่ลุ้นเข้ารอบทั้งคู่อิหร่านดูถือไพ่เหนือกว่านิดหน่อยครับ แต่ ยู เอส เอ พวกเขาก็ไม่ธรรมดา หลังจากไม่แพ้อังกฤษเลยหรือกระทั่งเสมอทีมชาติเวลส์ด้วยราคาที่เปิดออกมาครับ สหรัฐต่อครึ่งต้นเสาไฟฟ้าและราคาสูงต่ำอยู่ที่ สอง ลูก ผมมองว่าถ้าจะเล่นไปที่ราคาสูงต่ำดีกว่าครับ ดังนั้นแนวทางเล่มโต๊ะคู่นี้ผมเลือกเชียร์สูง สอง ลูกน่าจะกินมากกว่า คู่สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ เป็นทีมชาติเวลส์เจอกับทีมชาติอังกฤษ สถิติของคู่นี้เมื่อเจอกัน เจ็ด นัดหลังสุดครับ เป็นทัพสิงโตคำรามที่เก็บกินเรียบ พวกเขาชนะหมดทั้ง เจ็ด นัด ทรรศนะเกมนี้ครับ ทีมชาติเวลส์อาการน่าเป็นห่วงครับ พวกเขาเพิ่งมีแค่หนึ่งแต้มจาก สอง เกมที่ลงเล่น เหมือนพวกเขามาเล่นบอลโลกครั้งนี้ครับ ให้ครบ สามสิบสอง ทีม แทบจะไม่ได้มีอะไรลุ้นเลย ส่วนฝั่งทางด้านผู้ดีอังกฤษครับ ชั่วโมงนี้พวกเขาดีกว่าเยอะ ทั้งตัวผู้เล่น และระบบทีม หรือแม้กระทั่งเกมรุก เกมนี้พวกเขาน่าจะเก็บชัยเพื่อทดแทนจากเกมที่แล้วที่เสมอ ยู เอส เอ และยิ่งราคาที่เปิดออกมาครับ อังกฤษต่อแค่หนึ่งต้นเสาไฟฟ้า ราคาสมเหตุสมผลครับ ดังนั้นผมถึงมองว่านี่คือราคารับตังค์ ดังนั้นไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ผมเลือกเชียร์สิงโตคำราม อังกฤษยิงโชว์แน่นอน ก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจครับ ให้กับทีมงานและตัวผมเอง วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ